สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วันเดียวทะลุเป้า มวยสากลวันแรก ชิง หก รุ่นกวาด ห้า ทอง การแข่งขันมวยสากลซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ชรอยชางวา คอนเวนชั่นฮอจี กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นรอบชิงชนะเลิศซึ่งนักชกไทยนั้นที่เข้าชิงชัยได้ถึง สิบเอ็ด รุ่น จาก สิบสอง รุ่นที่ส่งเข้าแข่งขัน วันนี้ขึ้นสังเวียนล่าเหรียญทองทั้งหมด หก รุ่น เริ่มที่รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ธนัทแสงเพชร นักชกดีกรี เหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบกับโปรเกน ลาดอน นักชกฟิลิปปินส์ คู่ปรับเก่าที่เคยแพ้มาในรอบตัดเชือกซีเกมที่เวียดนามปีที่ผ่านมา ยกแรกทั้งคู่นั้นแลกหมัดกันอย่างสูสี เข้ายกสองและยกสุดท้าย นักชกจากอุบลราชธานี ออกหมัดแจ่มแจ้งขึ้น ชนะคะแนนเอกฉันท์ ห้าต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองแรกให้กับนักมวยเสื้อกล้ามทีมชาติไทย รุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม สมชายวงสุวรรณ แชมป์ซีเกมปีที่ผ่านมา พบกับแวนราธา นักชกกัมพูชาผลปรากฏว่า สมชายเหนือชั้นกว่า ชนะคะแนน สี่ต่อหนึ่ง คว้าเหรียญทองที่สอง ให้กับทีมมวยสากลทีมชาติไทย รุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม เจ้าเดีย อธิชัยเพิ่มทรัพย์ พบกับเฟือก ตุงบุย นักชกเวียดนามผลปรากฏว่า อธิชัยพลาด โดนหมัดเต็มๆของนักชกเวียดนามในยกที่สอง ส่งผลให้แพ้น็อกไปในยกนี้ ทำให้อธิชัยได้แค่เหรียญเงิน รุ่น แปดสิบหก กิโลกรัม จักรพงษ์ยมโคตร แชมป์เก่า ซีเกม สองพันยี่สิบสอง พบกับมิเกล มุสกิตา นักชกอินโดนีเซีย ผลทั้งคู่แลกหมัดกันสนุก แลกกันคนละยก ต้องชิงดำกันในยกสุดท้าย ช่วง สิบ วินาทีสุดท้ายนักมวยไทยทำได้ดี ต่อยมิเกลได้นับ แปด ทำให้ชนะคะแนน ห้าต่อศูนย์ ซิลเหรียญทองที่สามมาได้อย่างสนุก รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมหญิง จุฑามาศ จิตพงศ์ พบกับไอริส แมกโน นักชกฟิลิปปินส์ผลปรากฏว่า นักชกสาวไทยไม่ทำให้ผิดหวังชนะคะแนนเอกฉันท์ ห้าต่อศูนย์ ซิลเหรียญทองที่สี่มาได้ ให้กับทัพขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทย คู่สุดท้ายรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมหญิง ใบสนมณีก้อน พบกับดีเด นาน่า นักชกกัมพูชา สองยกแรก ใบสนชกได้ดีกว่า กระแทกหมัดซ้ายตรงเข้าหน้าของนักมวยกัมพูชา ทำให้กรรมการนับถึง แปด ถึงสองครั้ง และยกสุดท้ายใบสนออกหมัดมาต่อยทำคะแนนได้อีกสองนับ กรรมการยุติการชกทำให้ใบสนชนะ อาร์ เอส ซี ยกสาม ซิลเหรียญทองที่ห้าให้กับทีมขุนพลเสื้อกล้ามไทยในวันนี้ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าสุดยอดครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คู่สามชกแบบได้หมัดเดียว วิ่ง ไม่มีออกหมัดเป็นชุดเลย ไม่มีหมัดหนึ่งหมัดสอง ถึงครบสามยกยังลุ้นเหนื่อยเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสุดยอดมากครับทุกๆคนน่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสุดยอดครับเชียร์ต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากีฬาพื้นบ้านหมดยังครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าได้กี่ทองแล้วคะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโดนน็อกไปหนึ่งไม่งั้นน่ะเก็บหมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสารตาลอยเลยน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นความสุขของคนไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าซีเกมฮุนเซนคราวหน้าน่ะกินบวย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเหรียญทองน่าจะไล่เวียดนามขึ้นมาแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาแบบนี้เลยครับถ้าจะให้ดีน็อกมันไปเลยน่ะที่เหลืออีกห้าเหรียญทอง อย่าเหลือทิ้งไว้กวาดมาให้หมดนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความน่ายินดีของประเทศไทยนะครับที่มีนักชกเก่งๆนะครับและได้เหรียญทองกันจำนวนมากในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับสะใจสมชายอัดนักชกกัมพูชาโอนสัญชาติคว้าเหรียญทองมวยสากลซีเกม สองพันยี่สิบสาม สมชายวงศ์สุวรรณกำปั้นไทยไม่หวั่นนักชกเจ้าภาพ ตัวโอนสัญชาติไล่อัดคว้าเหรียญทองนำเหรียญไปให้ลูกเตรียมลืมตาดูโลก การแข่งขันมวยสากลซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ชลอยชางวาคอนเวนชั่นฮอจีกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเป็นรอบชิงชนะเลิศ โดยนักชกไทยที่เข้าชิงชัยได้ถึง สิบเอ็ด รุ่นจาก สิบสอง รุ่นที่ส่งเข้าแข่งขัน วันนี้ขึ้นสังเวียนล่าเหรียญทองทั้งหมด หก รุ่น รุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมผลปรากฏว่าบอลสมชายวงศ์สุวรรณเอาชนะวานราถาจากกัมพูชา สี่ต่อหนึ่ง เสียง คว้าเหรียญทองไปครอง หลังการชกบอลสมชายยอมรับว่ามีหวั่นใจเล็กน้อยเพราะเจอกับนักชกเจ้าภาพแถมโอนสัญชาติมาจากคิวบาแต่ได้คำแนะนำจากพี่เอ็มที่เคยชกกับเขา เหรียญทองเตรียมนำกลับไปให้กับลูกชายที่กำลังจะคลอดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า กีฬาเป็นเครื่องบ่งบอกความคิดทัศนคติของแต่ละชาติเหมือนกันว่าเป็นคนอย่างไรเอารัดเอาเปรียบคบได้หรือไม่ได้รวมถึงเป็นภัยต่อชาติอื่นด้วยหรือไม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าพอดีไม่ใช่นักชกกุนขแมร์ก็เลยแพ้ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านึกว่าไทยสู้กับคิวบาไม่ได้มั้งเกรด บี น่ะคิวบาไทยก็หวานเจี๊ยบสิครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมเชื่อว่าคู่แข่งไทยด้านมวยสากลสมัครเล่นอย่างฟิลิปปินส์ก็แอบเชียร์เราครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พอแพ้ก็เจ็บตัวฟรี เงินที่จ้างอาจจะไม่ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสร็จภารกิจจากซีเกมต้องมีข่าวนักกีฬามือปืนรับจ้างกัมพูชาโดนโกงค่าตัวเป็นแน่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยทำแบบนี้เขาไม่ได้เหรียญทอง ค่าแรงจ่ายเหลือครึ่งเดียวเลยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คิดเสียว่าเราชิงระดับโอลิมปิกเมื่อเจอกับเจ้าภาพ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขมรไม่ได้ทอง ไม่จ่ายเงินสงสารนักชก อุตส่าห์มาตั้งไกล ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเมนไม่จ่ายค่าจ้างอีกตามเคยว่ามะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่เอาไอ้ฮีโร่ตัวตึงกุนขแมมา แบบเนี้ยเดี๋ยวจะอ้างได้ว่ายังไม่เอาจริงนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าข้องใจกับนามสกุลเป็นอะไรกับท่านไม่รู้หรือเปล่าครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจ้างโอนสัญชาติมาชกดันแพ้แบบนี้น่ะ รีบเก็บกระเป๋าหนีออกนอกประเทศด่วนโดนแน่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยค่ะ จัดหนักน็อกอย่างเดียวนะคะ ถึงจะขาดรอย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสมน้ำหน้าไอ้ประเทศไร้ฝีมือ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแพ้อย่างนี้น่ะคาแมมันไม่จ่ายตังค์นะเว้ย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยและนักกีฬาไทยทุกคนครับ ทีมลูกยางหญิงกัมพูชาถอนตัวดื้อๆไม่มาแข่งรอบจัดอันดับทำแฟนๆรอเกอร์ พอไม่ได้แชมป์ก็ไม่มาแข่งมันเลย ที่สำคัญนะคือไม่แจ้งก่อนด้วย ทั้งแฟนๆ ทั้งทีมถ่ายทอดสด พร้อมกันหมดแล้ว ทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ทำเซอร์ไพรส์อย่างหนัก ไม่มาแข่งขันตามกำหนด ทำให้แฟนๆรอเกอร์ ทีมลูกยางเจ้าภาพที่แพ้มาแล้ว สาม เกม แบบยับเยินทั้งหมด มีโปรแกรมลงเล่นในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ต้องพบกับมาเลเซีย แต่พอถึงเวลากลับไม่มีนักกีฬามาแข่งขัน ทำเอาทั้งสนามงงไปตามๆกัน ก่อนจะมีข่าวว่าพวกเขาขอถอนตัวส่งให้ทีมเสือเหลืองชนะผ่าน ผลงานของทีมสาวเขมรแข่งมา สาม เกม ยังไม่ชนะแม้แต่เซตเดียว แพ้ฟิลิปปินส์ ศูนย์ต่อสาม สิงคโปร์ ศูนย์ต่อสาม และปิดท้ายด้วยแพ้เวียดนาม ศูนย์ต่อสาม เซต ลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าการเข้าร่วมการแข่งขัน แม้ว่าจะแพ้ได้ลำดับสุดท้าย แต่มันมีศักดิ์ศรีกว่าการถอนตัวไปเฉยๆ วงเล็บยังไม่ทราบสาเหตุแบบนี้นะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า จะถอนทำไม ไม่แข่งต่อเพื่อหาประสบการณ์แปลกเนาะ ประเทศนี้น่ะ ไม่ยอมผลักดันคนของตัวเอง คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คราวหน้าซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ เราหวังว่าจะได้เห็นนักวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาสายเลือดต่างชาติลงแข่งนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแทนที่จะลงแข่งขันเพื่อพัฒนาตัวเองได้แข่งกับทีมต่างชาติซึ่งหาโอกาสแข่งได้ยากแต่ดันไม่ยอมแข่งคงรอจ้างนักกีฬาต่างชาติมาเล่นแทนแล้วจะได้ประโยชน์อะไรในการเป็นเจ้าภาพถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าซีเกมครั้งหน้าเขมรไม่จ้างนักกีฬานอกประเทศมาแข่งหรอกมันไม่มีอะไรสร้างกระแสเอาคะแนนนิยมครั้งนี้น่ะมันใกล้เลือกตั้งเขมรและผลกระทบถังแตกจากการจัดซีเกมครั้งนี้ด้วยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าในฐานะเจ้าภาพควรจะแสดงสปิริตและให้เกียรติคู่แข่งขันเชื่อว่านักกีฬาเจ้าภาพคงเก็บตัวฝึกซ้อมมาพอสมควร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนที่คิดจะเอาชนะเพียงอย่างเดียวโดยไม่สนว่าชัยชนะนั้นจะได้มาด้วยวิธีไหนคุณคิดว่าแบบนี้น่ะน่าคบไหมล่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสารนางนะแต่ความมีสปิริตน่ะให้เหมือนน้องวิ่ง ห้าพัน เมตรคนนั้นนะที่แข่งจนจบท่ามกลางสายฝนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลงเจ็ดคนก็ได้ ไทยต่อให้น่ะจะให้ต่อแต้มก็ยังไหวเอาเป้าฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันบอกว่ากูจุกเหรียญทองแล้วน่ะ ตั้งแต่ตั้งประเทศมากูเพิ่งเคยได้มากขนาดนี้เป็นครั้งแรกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคิดอยากทำอะไรก็ทำต้องเล่นให้จบถึงแม้จะเป็นตัวตลกแต่ได้ใจคนทั้งโลกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเพราะฝีมือคนละรุ่นคงเตรียมทำทีมไม่ทันน่ะขอไม่ลงแข่งดีกว่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไหนก่อนแข่งบอกมั่นใจว่าต้องชิงเหรียญทองกับไทยจะรีบไปไหนล่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายังไม่ทันจะแข่งก็แพ้แล้วกลัวอับอายสายตาชาวอาเซียนกับชาวโลกนะสิ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่ควรถอนนะอาจจะมองเป็นตัวตลกในมือเทียบชั้นไม่ได้นะ แต่การได้แข่งขันกับทีมระดับอาเซียนระดับโลกช่างยากมากนักกีฬานะได้มีทักษะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแทนที่จะให้นักกีฬาหาประสบการณ์พัฒนาคุณภาพตนเองให้ดีขึ้นกลับทำแบบนี้คิดได้ไงคงกลัวอับอายมากกว่าสิ่งใด ครั้งหน้าอาจจะเหมาทีมชาติใดทีมชาติหนึ่งมาเล่นเป็นผู้เล่นแน่ๆเลยนะเหมือนบาสเกตบอล ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยครับ